ก็ตอนนี้ก็คือผมเมื่อกี้ผมแค่ไปลงลงดันเล่นๆนะ ได้เงินม่วงมาประมาณหนึ่งพันนะครับ ตอนแรกมีอยู่สามร้อยนะ แล้วก็ได้ skill ตื่นมาหนึ่ง skill นะครับ นี่ ได้ skill ตื่นมาหนึ่ง skill แต่ แต่คือผมซื้อชิปไม่ได้ไง ให้คนอื่นเขาซื้อชิปให้นะครับ นี่ ถ้าเกิดจะซื้อชิปต้องเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วก็นี่คือตัดค้างนะครับ ถ้าเกิดค้างค้างนานมันก็จะได้ วิ่งออกไปแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับเกมในคลิป โอ้ย ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับอีกแล้วนะครับผม ก็มาจากเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปแถมนะ ผมมีอะไรจะมาอวดด้วย นี่นะครับ คนนี้เขาคือเพื่อนผมเองนะครับภู เขาไปอยู่ในช่องที่เขาชื่อว่าช่องเอ่อดากอนฟลุกนะไปดูได้นะพิมพ์ว่าดากอนฟลุก เดี๋ยวผมบอกแล้วนะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะเอามาอวดนั่นก็คือ ล้อเล่น สิ่งที่ผมจะเอามาอวดนั่นก็คือสี่ฮาคิใหม่ครับทุกคนมันโคตรเท่เลย เออสำหรับคลิปนี้ต้องไปจริงๆแล้วนะ อันนี้เป็นคลิปแค่คลิปคลิปแถมนะ โอเค